สวัสดีครับ กลับมาพบกันในเช้าวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน เพื่อที่เราจะมาวิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาทในเชิงปัจจัยทางเทคนิค เพื่อนำไปประกอบการซื้อขายทองคำและค่าเงินบาท ช่วงนี้ค่าเงินดอลลาร์มีทิศทางอ่อนตัวลง แต่เป็นการอ่อนตัวลงที่สวนทางกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยที่ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าในการประชุมของเฟดในช่วงวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ซึ่งโดยปกติเวลาที่ดอกเบี้ยปรับเพิ่มขึ้น ค่าเงินดอลลาร์ควรจะแข็งค่า แต่ช่วงนี้เป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม ค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนตัวลงก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เหรียญ กองทุน เอส พี ดี อาร์ ลดการถือครองทองคำลงเหลือ เก้าร้อยหกสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง ตัน จากวันก่อนถือไว้ที่ เก้าร้อยหกสิบหกจุดหกสี่ ตัน ในทางปัจจัยทางเทคนิค จากกราฟรายวัน ราคาทองคำแกว่งตัวแคบๆ และเคลื่อนตัวออกด้านข้างในทิศทางขึ้น ที่เราเรียกว่าเป็นการไซด์เวย์อัพ กราฟแท่งเทียนเริ่มปรากฏเงาส่วนบน Upper Shadow สะท้อนถึงการเกิดแนวต้าน สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ แสดงถึงทิศทางการปรับตัวลงที่ชะลอตัว ขณะที่สัญญาณ อาร์ เอส ไอ เป็นบวก สัญญาณทางเทคนิคชี้ว่าราคาทองคำระยะสั้นมีแนวโน้มแกว่งตัวออกด้านข้าง ภายในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ราคาทองคำเคลื่อนตัวอยู่ในช่องแนวโน้มขาลงระยะกลาง และราคาทองคำจะเปลี่ยนทิศทางปรับตัวขึ้น เมื่อราคาทองคำสามารถยืนปิดเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญ ทิศทางของราคาทองคำในระยะสั้น มีกรอบแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญและ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด เหรียญ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด เหรียญและ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด เหรียญ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายทองคำในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ เมื่อราคาทองคำ ปรับตัวขึ้นปิดเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ และตัดขาดทุน เมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญ และแนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ และแนะนำให้ตัดขาดทุน เมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นปิดเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ ทิศทางของค่าเงินบาท จากกราฟรายวัน เราจะเห็นว่าค่าเงินบาท มีการแกว่งตัวลงเข้าหาแนวรับ กรอบล่างของช่องแนวโน้มขาขึ้นระยะกลาง ซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวรับอยู่ที่ สามสิบหก บาท ยี่สิบหก สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ แสดงถึงทิศทางขาขึ้นที่ชะลอตัว ขณะที่สัญญาณ ไอ เอส ไอ เป็นลบ ค่าเงินบาทระยะกลางเคลื่อนตัวอยู่ในช่องแนวโน้มขาขึ้น ค่าเงินบาทจะยืนยันการเปลี่ยนทิศทางเป็นขาลง เมื่อค่าเงินบาท ปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า สามสิบหก บาท ยี่สิบหก สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และค่าเงินบาท ในกรณีที่ไม่สามารถยืนปิดเหนือ สามสิบหก บาท ยี่สิบหก สตางค์ ค่าเงินบาทจะปรับตัวลดลงไปที่แนวรับ สามสิบห้า บาท แปดสิบสาม สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ ในระยะสั้น ค่าเงินบาทมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ สามสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ และ สามสิบหก บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ สามสิบหก บาท ห้า สตางค์ และ สามสิบห้า บาท แปดสิบสาม สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายค่าเงินบาทในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า สามสิบหกบาทยี่สิบหกสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบหกบาทห้าสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นปิดเหนือ สามสิบหกบาทสามสิบห้าสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงเข้าหาแนวรับที่ สามสิบหกบาทสิบเอ็ดสตางค์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบหกบาทสามสิบห้าสตางค์ ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า สามสิบหกบาทสิบเอ็ดสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และนี่คือ ทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาท ประจำวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน สวัสดีครับ